คนเราเนี่ยรู้แต่วันเกิด แต่เราไม่อาจที่จะรู้วันตายของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราทำได้เราก็ไม่ควรที่เราจะประมาทในความตาย ควรเตรียมตัวไว้ก่อนตายก็คือระลึกถึงมรณังสติ คือการเจริญ เจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง คนเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักการเจริญภาวนาอานาปานสติเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยหลงตาย เมื่อความตายมาถึงนะทุกคน มันจะทรมานมาก คนที่ไม่เคยฝึกจิต จิตมันจะไปยึดติดกับอาการทุกขเวทนา ดังนั้นเนี่ยต่อให้จะทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดก็ตาม จิตเนี่ยมันหลงตายในขณะนั้นเนี่ยบุญก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือได้ ก็ย่อมจะนำพาให้ไปตกนรกตกอบายภูมินั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยอาจารย์ก็จะมานำพาเรื่องการเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์เนี่ยเคยปฏิบัติมา ให้เราหาห้องที่สงบไม่มีคนมาเพ่นพ่านไม่มีคนรบกวน ให้นั่งเหมือนพระพุทธรูปนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆ โดยที่ว่าเราไม่ต้องนั่งตัวเก่ง ให้นั่งประมาณนี้ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจเข้าออก บางสำนักบอกว่าให้ไปกำหนดลมหายใจให้สั้นให้ยาวอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะไปติดในการเพ่ง มันก็จะไปติดในการเพ่ง มันก็จะเกิดโมหะครอบงำคือความหลงนั่นเอง ขณะที่เราเนี่ยเจริญอานาปานสติอยู่ คิดเรื่องอดีตก็รู้ เรื่องอนาคตก็รู้ เรื่องปัจจุบันก็รู้ เรามีสติรู้ทัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเรากำลังเพียรเพื่อเผากิเลสนั่นเอง เวลาเรานั่งไปอย่างเงี้ย ภาพของบุคคลอันเป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็นป้าเราก็ดี ลุงเราก็ดี น้าเราก็ดี น้องสาวเราก็ดี ปรากฏขึ้น ภาพของบุคคลอันเป็นที่รักปรากฏขึ้นที่จากเราไปนานแล้ว ให้เรามีสติรู้ทัน อันนั้นมันเป็นสัญญาณ สัญญาเก่า สัญญาขันธ์ สัญญาเก่าเกิดขึ้นให้เรามีสติรู้ทันหากว่าเราไม่มีสติรู้ทัน มันก็จะเกิดสังขารปรุงแต่ง ทำให้เกิดสมุทัย เหตุของการเกิดทุกข์นั่นเอง เหตุของการเกิดทุกข์ได้เพราะอะไร เพราะว่าไม่รู้ในกองทุกข์ เพราะไม่รู้ในอริยสัจ มันไม่รู้มันก็เลยไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทาน ว่าเป็นตัวเราว่าของเราว่าตัวกูว่าของกูไปยึดมั่นในขันธ์ห้านั่นเอง เรานั่งไปแล้วจิตไม่ค่อยสงบเลย มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะจิตที่มันไม่สงบมาตั้งนาน อยู่ๆเราจะให้มันสงบเลยมันเป็นไปได้ยากทุกคน จิตมันก็จะเหมือนกันกับลิงกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา เหมือนกับเด็กน้อย เราก็จะต้องหาขนมนมเนยเนี่ยมาล่อเด็กเพื่อให้เด็กหายดื้อนั่นเองฉะนั้นสภาวะจิตก็เหมือนกันเราจะต้องหาที่พึ่ง นั่งไปรู้สึกปวดตามเนื้อปวดตามตัวปวดหลังปวดเอวปวดขา ให้มีสติรู้ทัน ให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงว่า สภาพที่เป็นทุกขังไม่อาจทนสภาพเดิมได้ เมื่อกี้มันยังไม่ทุกข์เลยทำไมตอนนี้มันทุกข์ เพราะว่ามันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน สักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาประชุมกัน ให้เราดูไปว่าอาการทุกขเวทนาจะเกิดจะดับยังไง อาการทุกขเวทนาก็อยู่ได้ไม่นานมันก็ดับไปเห็นไหม เราก็จะเกิดปัญญารู้แจ้งแทงในธรรมในตรงนี้ หากว่าเจริญอานาปานสติไปแล้วเราไม่อาจจะรู้แจ้งเห็นจริงก็ไม่เป็นอะไร แต่มันจะทำให้เราเนี่ยไม่หลงตาย เมื่อความตายมาถึงแล้ว เราก็จะเตรียมตัวไว้เราจะไม่ประมาท เราก็จะได้ไปสุคตินั่นเอง ให้นั่งประมาณนี้ตามที่อาจารย์บอกเจริญเจริญพร